จับปลาขายอีกแล้ว ตัวใหญ่ได้ คันอันนี้ใส่ยังใหญ่ เห็นบ่ มันหาบ่ค่อยอยู่แห ตัวใส่ใหญ่นะ
เอาแหใหม่เด้อ
นี่
แหน่ะ
นี่ตัวมันใส่ใหญ่นะ
เดี๋ยวซื้อแหห่างๆ เด้อ เดี๋ยวซื้อเอาแหตัวใหม่มาเด้อบัดนี้
แม่ เมื่อวานนี้อ้ายเราว่า ที่จริงปลาน่ะมันตัวใหญ่ เมื่อวานนี้ไอ้เติกตึกเราว่ามันบ่อยู่ตัวใหญ่ มีแต่ตัวเนาะ ตัวไซส์นี่น้อยกว่านี้อยู่
เปลี่ยนแหใหม่
ที่จริงปลาตัวเป็นโลก็ยังมีแล้ววะ
เอาแหห่างกว่านี้
เนาะ เอาแหแบบ เอาไปเอาแหตึกปลาแหล่นั่นมาแล้วอะ
แหนี่ 3 นิ้วนี่ 2 นิ้ว 3 นิ้ว
เพราะแหนี่มันน้อย
ตัวใหญ่
เห็นบ่ ตัวนี้นั่นใหญ่ใหญ่ 7 ขีดแล้วตัวใหญ่สุด ตะบอนนี่ใหญ่สุด 5-6 ขีด เพิ่นมาขอซื้อปลานิลอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ขายออกนำมันหนา เมื่อวานนี่ก็มาขอซื้อ มื้อนี้มาขอซื้อ 2 กิโลก็เลย มันบ่หลายก็ขายออกนำ ทยอยขายออกนำ แต่ปลามันก็ตัวใหญ่เลยพี่น้อง 3 ตัวโล อันนั้นก็เมื่อกี้ 2 โลก็ห้าตัว ปลาห้าตัวได้ 2 กิโลเมื่อกี้ นางขายโลละ 80 บาท ก็ได้ 160 พี่น้อง ทยอยขายไปนำจ้า โลละ 80 บาทจ้า ขายแล้วก็สิไปหดต้นหมอกต้นไม้นะคะ สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีตอนเช้านะคะ สวัสดีที่ 6 โมงเช้า มาเบิ่งบักหุ่งข่อย กำลังเริ่มดก จักหน่อยนี้ซ้ำสิดกแล้ว เพราะว่าบำรุงดินดีมาก สวัสดีตอนเช้าพี่น้อง ไอ้เฮือนหลังนั่นล่ะ เพิ่นมาขอซื้อปลาไปกิน ว่าเพิ่นอยากกินซอยปลาเพิ่นว่า ก็เลยขาย 2 กิโลค่ะ โลละ 80 บาทพี่น้อง ปลาห้าโตได้เงิน 160 บาท ปลาห้าตัวได้เงิน 160 บาทจ้า แตกแซวๆ แล้ว เราก็จะมารดน้ำต้นไม้ อันนี้คือหน้าที่ของนางหรือว่าอาชีพของนางจ้ะ ตื่นเช้ามากก็สิตื่นประมาณ 6 โมงถึง 7 โมงนี่แหละ แล้วก็มาหดต้นไม้ ต้นไม้ก็สิใช้เวลารดน้ำประมาณ 2 ชั่วโมงกว่า มันหลายเด้ผู้ เพื่อแล้วก็ 2 ชั่วโมงพู้นแหละ 8 9 โมง หดแล้ว แล้วก็หาเฮ็ดอย่างอื่น เสียหยอกเสียหญ้า ปวดมือเดี๋ยวนี้นะ บ่จักหนามปลาปัก บ่จัก นี่หญ้าพี่หมอบ หมู่ก่อนเสียหญ้าพี่หมอบ หญ้าพี่หมอบคือหญ้าหยุบนั่นเองจ้ะ หญ้าที่เป็นหนามๆ เนี่ย นางถางเต็มอยู่ มื้อแลงยังสิจูด เพิ่นมาขอซื้อปลาก็ทยอยขายไปนำจ้ะพี่น้อง เพราะปลามันหนาอยู่แล้ว เพราะมันมีไซส์ใหญ่ ตัวใหญ่นี่ 7 ขีดก็มี เพราะว่าแหที่เฮาใส่ตึงเป็นแหน้อย เดี๋ยวสิลองเอาแหแบบว่าแหใหญ่สำหรับถืกปลาใหญ่มาตึกเบิ่งพี่น้อง ว่าปลาตัวใหญ่มันสิบ่ถืก ปลามันสิมีตัวใหญ่ตัวน้อย ตัวที่มันกินอาหารบ่ทันเนาะ ก็เลยขายออกไปนำ มื้อนี้ขาย 2 กิโล กิโลละ 80 บาท ก็ถือว่าโอเค ก็ถือว่าได้ราคาดี ขายอยู่บ้านเฮาประมาณนี้แหละพี่น้อง คันขายทั่ว เขาเจ้าขายทั่วไปกะ ตามห้างทั่วไปเขาเจ้า คือห้างบ่ออกบ่ออยจังซี้นะ เขาก็ขายโลละ 100 หรือว่า 110 บาท เมื่อวานเพิ่นก็มาขอซื้อ เอาไปให้คนงานเกี่ยวข้าว เพิ่นว่า เพิ่นมาขอซื้อ 3 กิโล ข้อยว่า โอ้ย ขายให้ซะ บ่มีคนงานเกี่ยวข้าว บ่มีแนวกิน ไปหาเลาะซื้อปลาแถวนี้ก็บ่มี ก็ขายออกค่ะ ถือว่าโอเค โลละ 100 โลละ 80 บาท ขายไปนำ ตัวอยู่มันสิได้ใหญ่เนาะ แดดแต่เช้าพี่น้อง ตื่นมาก็จะหดน้ำแบบนี้ล่ะค่ะ ซุมื้อนะ มันคนหดน้ำซุมื้อเด้ ขนาดบ่ทันได้ฮอดหน้าแดดปานใด แฮ่งฮอดหน้าแดดนางแฮ่งกะหดเช้าแลง เพราะว่าอยากให้ต้นมะพร้าวมันใหญ่ไวๆ หั้นนะ ใส่ดูแลต้นมะพร้าวอยากให้มันใหญ่ไวๆ ให้มัน 2 ปีได้กินหมากนะคะ เห็นเขาเจ้าลงในเฟซนะ 2 ปีได้กินหมาก 2 ปีครึ่ง นี่ เห็นปะ หน่อไม้ก็สิแตกแหนงไปแล้ว มันติดแล้ว ตัวนี้ก็สิเอาอิฐมาอ้อมพี่น้อง ตัวบ่ทันได้อ้อมอิฐ ส่วนใหญ่ตัวอ้อมอิฐเด้อสิแตกแหนง เห็นปะ แตกแหนง ตัวบ่ทันอ้อมบ่ทันแตก เพราะว่ามันบ่ทันได้ใส่ฝุ่นหั้นนะ อีกอย่างเวลาหดน้ำ น้ำก็สิบ่ค่อยอยู่ คือตัวใส่อิฐ สังเกตตัวใส่อิฐ ออกหน่อแล้ว ตื่นมาก็รับทรัพย์ขายปลาจ้า ส่วนใหญ่กะนี่แหละ คนในบ้านแหละมาขอซื้อกินเพิ่นว่า เป็นหยังเขาจักมาขอซื้อกินนะ เพราะว่าปลามันเป็นไซส์พอดีกินนะพี่น้อง และอีกอย่างก็เพิ่นว่าพอลล่าเลี้ยงปลาสะอาด เลี้ยงให้แต่หัวอาหารเท่านั้น นี่หน่อไม้ตัวนี้ติด ตัวนี้ออกแหนงใหญ่แล้ว ให้แต่หัวอาหาร เพราะว่าเฮาบ่ได้เอาขี้เป็ด ขี้หมู ขี้ไก่มาเกือนะ เขาเจ้าเลยแบบว่า อยากซื้อ ไผก็อยากซื้อ ไผก็อยากกิน เขาว่าปลาสะอาดเขาว่า เพราะว่าส่วนใหญ่ฟาร์มปลาเขาเจ้าสิเอาขี้หมู เอาขี้ไก่เกือเนาะ มันก็ต้องแบบนั้นแหละ ลดต้นทุน คันซั้นเขาก็บ่ได้กำไรเนาะ เฮาก็เลี้ยงไปเรื่อยๆ ค่ะ อีก 2 เดือนเฮาจะสิจับขายนะคะ พี่น้อง เมื่อวานในถางหญ้าพี่หมอบนี่ ป้า หลายเฮ็ดได้ แล้วก็สีดต้นไม้เมื่อวานนี่ ต้นบักหุ่งก็งามๆ แดดออกแต่เช้าอะพี่น้อง ข่ากำลังงามพี่น้อง ข่ากำลังงาม สัญญาณการขโมยไป มีรอบเบิด ทั้งสัญญาณการขโมย ทั้งกล้องวงจร <laughs> เพราะว่าเบิดทุนกับปลาหลายเนาะ ย้านเขาเจ้ามาลักเนาะ มาใกล้ก็บ่ได้ เสียงสนั่นพันพืชนี่ อันนี้มันได้อ้อม มันได้อ้อมไอ้อันนี้ แต่ว่าเบิ่งก็คือว่ามันแห้งกษัตริย์ หรือว่าเฮาเอาไว้สองคุม เอาไว้แบบว่าทดสอบการปลูกแบบนี้ การปลูกแบบนี้ก็ใหญ่ไวได้ เห็นบ่นี่ มันสิแตก อยู่ฝั่งพุ้นทำแห้งกับต้นใหญ่ สัญญาณการขโมยข่อยพี่น้อง ใกล้บ่ได้ แถวผู้เลี้ยงพุ้นนะงามต้นมะพร้าวนะ มันในต้นมะถั่วแฮนะ เลี้ยงกันเลยสาย ตกกลางคืนมานะพี่น้อง พี่น้องเห็นดอกแก้วบ่ ตกกลางคืนมา คันออกมาหน้าเฮือนนะ หอมสดชื่นแต่ใด หอมดอกแก้วอะ ดอกแก้วกำลังออกดอก ต้นมะพร้าวอายุ 6 เดือนจ้าพี่น้อง เห็นเขาลงในกลุ่มก็ 6 เดือนก็ส่ำนี่แหละ จักว่าของข่อยกะ 2 ปีสิได้กินหมากคือเขาเจ้าบ่จักเนาะพี่น้อง เห็นบ่ มันเริ่มใหญ่ มันเริ่มสัด มันเริ่มเขียวนะ เพราะว่านางกะดูแลดี หดน้ำซุมื้อ ดอกม่วงกำลังออกพี่น้อง มาเบิ่งว่าปีนี้สิได้กินเพิ่นบ่ เมื่อวานนี้นางฉีด มดจากมาตอมเพลี้ย ผสมยา ผสมยาบาง พูดว่า มดคือยังขึ้นมาตอมอยู่ สะออนแต่ต้นหมากถั่วแห่นี่แหละ จักหน่อยก็ส่ำสิกินตำเมี่ยง กินกับตำเมี่ยง ว่าสิไข่ นี่ เรียงกันเลยสายอยู่ สมกำลังปลูกกันเจือนเลย ปลูกเรียงกันมางามๆ ฮากมันก็สิช่วยในเรื่องกันเจือน ฮั้วก็แน่นๆ นะพี่น้องเอ้ย บ่ได้ตีงเครื่องเบิ่งนะ เขือเทศกำลังงาม ต้องให้มันเห็นอันนี้มันจะได้ใหญ่ไว เผาให้แดดมันถืกเลย อันนี้มัน